สิ่งที่สามารถช่วยผู้เล่นจับสัตว์ได้ดีที่สุดและทำให้ค่า tame ของสัตว์นั้นขึ้นเร็วขึ้น ก็คือ Shooting Balm หรือยาคูณสิบ ซึ่งเราสามารถหายาคูณสิบได้จากการแลก artifact ต่างๆ ด้วยการทำ quest Hunt Mega Piranha ซึ่งจะให้เราทำในเวลต่างๆ ซึ่งจะมีอยู่หนึ่งเวลที่ให้เราทำ quest นั้น หลังจากการฆ่าไดล็อบ quest นี้ก็จะขึ้นมาทันที และสามารถหาได้จากการแลก artifact เช่น Artifact of Immune Artifact of the Skylord Artifact of the Massive Artifact of Caber และ Artifact of Hunter และในร้านค้าก็ยังจะมีอีกสองประเภท ซึ่งจะเป็นยาคูณจะเป็น Shooting Balm เสริมหรือยาคูณเสริมนั่นเอง ก็จะมี Major Shooting Balm ซึ่งจะคูณ สิบห้า ค่า Taming ซึ่งจะเร็วขึ้นหลายเท่า และคูณ สาม ซึ่งมีชื่อว่า Minion Shooting Balm ใช้ราคา สิบ Amber อันนี้ สี่สิบห้า Amber ส่วน Shooting Balm คูณ สิบ นั้นไม่มีขายในร้านค้า แต่เราสามารถหาได้จากวิธีที่กล่าวมา และทั้งหมดที่กล่าวมานี่ก็คือการหายาคูณ สิบ นั่นเอง